ครับเคบ้านน็อคดาวน์ครับอ่าวันนี้ก็พามาชม หลังเล็กนะครับ ขนาดสามคูณหกเมตรนะครับทรงปั้นหยาซ้อนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่หน้าร้านสองหลังนะครับมีออเดอร์แล้วหนึ่งหลังครับ หลังนี้ยังว่างอยู่นะครับ สองแสนสามหมื่นบาทนะครับเดี๋ยวพาชม รอบๆนะครับ เป็นโครงสร้างไม้เนื้อแข็งนะครับเต็งประดู่แดงนะครับผม เสาบันได ลอดเดินโรเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ มีหลังคาคลุมบันไดด้วยนะครับ อันนี้งานดิบๆนะครับ เราพาชม ช่างกำลัง ตีหน้าจั่วนะครับทำฝ้าตีหน้าจั่วก็ยิงกระเบื้องแล้ว มุงหลังคา มุงหลังคายิงกระเบื้องแล้วก็ตีหน้าจั่วใส่เฟี้ยมแล้วอัดพื้นแล้วนะครับ สองแสนสามหมื่นบาทเท่านั้นครับผม นี่เป็นทรงปั้นหยานะครับ ตัวห้องสี่เมตรระเบียงสองเมตรนะครับ นี่หลังแรกนะครับ เสาก็เป็นไม้แดงนะครับหน้าเจ็ดหน้าแปดนะครับเดินโรเตอร์เล่นลายให้เรียบร้อยนะครับ ใต้ถุนก็เดินโรเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ก็อีกหนึ่งหลังครับหลังนี้ เป็นของลูกค้า เป็นออเดอร์ครับของลูกค้าครับ ที่ช่างเรากำลังทำฝ้าเป็นฝ้าแคปซูลนะครับ ฝ้าแคปซูลมีหลังคาคลุมบันไดทุกหลังนะครับ อันนี้ใส่วงกบแล้ว พาชมรอบๆงานดิบนะครับยังไม่ได้ลงสียังไม่ได้ย้อมสีหลังนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเป็นบันไดหลังนะครับอันนี้ต้องเพิ่มนะครับต้องเพิ่ม นี่ตีหน้าจั่วแล้ว สวยเลยนะครับสองแสนสามหมื่นบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรี ยกเว้นภาคใต้นะครับ ใส่ลายฉลุให้เรียบร้อยครับ บันไดเป็นตัว L นะครับเอ่อมานั่งนะครับขอไป มานั่งเป็นตัว L นะครับ ขึ้นไปก็เป็นระเบียงสองเมตรตัวห้องสี่เมตรนะครับ ข้างในก็เช่นกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นงานไม้เช่นกันแบบนี้เลย เสาเดินโรเตอร์เดินลายให้หมดนะครับ เสลอดนะครับเราใช้เป็นเสคู่นะครับ เสใช้เป็นเสคู่นะครับ เสาเป็นเสาต่อนะครับบันไดห้าขั้นนะครับ ใกล้แล้วจะส่งก่อนปีใหม่นี้ครับมาหลังนี้ งานครับคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ หลังนี้เป็นฝ้าสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเรียบๆนะครับ หลังนี้จะเป็นแคปซูลนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาชมได้ที่ร้านเจ๊ตุ่มไม้เก่ากำแพงเพชรนะครับเข้าหน้าตลาดของไม้ลายมาห้ากิโลนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับเป็นโรงไม้ใหญ่ๆเลยมองเห็นง่ายครับผม หรือไม่งั้นก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรได้เลยครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้า ยินดีให้บริการครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ